ไปดูเรื่องราวของครูที่จังหวัดตรังนะฮะที่อำเภอหาดสำราญนะครับ
ค่ะ
คุณครูคนนี้เรียกว่ามีจิตใจที่ดี เพราะว่าเห็นว่านักเรียนเนี่ยเดือดร้อน
อืม
พ่อแม่นักเรียนในต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ต้องทำไร่ทำนา เช้าเช้าเนี่ยก็ไม่มีเวลามามารับมาส่งลูก
ค่ะ อืม
บางครั้งเด็กก็ต้องหยุดเรียน ก็เลยถอยกระบะป้ายแดงนะฮะถอยรถกระบะนะฮะเอาไว้รับส่งนักเรียนแล้วก็เก็บเงินแค่พอค่าเดินทางเท่านั้นเองฮะที่สำคัญคนขับเนี่ยนะฮะคุณครูมีเวรเวียนกันขับ
โอ้โฮ อืม
อ่าเกิดขึ้นนะฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนบ้านโคกรักนะครับที่ตำบลตะเสะอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนี่นะฮะอ่าขออภัยคุณผู้ชมรถใหม่แต่ว่าไม่ใช่ป้ายแดงนะฮะรถมือสองนะฮะซื้อมาใหม่นี่นะฮะ
ค่ะ แต่สภาพก็ยังโอเคอยู่เลยนะคะ
อ่าติดหลังคาอย่างดีเลยนะฮะนี่ฮะผู้บริหารสถานศึกษาคนรุ่นใหม่ไฟแรงคนนี้คือคุณวรัตน์หูเขียวนะครับมาเป็นผู้อำนวยการสักหกเดือนแล้วฮะแล้วก็คุยกันกับทางโรงเรียนกับทางคุณครูนะฮะผู้ปกครองนะฮะว่าควรจะมีรถบริการรถรับส่งนักเรียนนะฮะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็อำนวยความสะดวกก็เลยไปซื้อรถกระบะมาหนึ่งคันนะฮะสองแสนบาทนะฮะผ่อนเดือนละ
อื ม
สี่พัน บาทเอามาติดตั้งหลังคาแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้บริการเก็บคนละกี่บาทคุณรู้ไหมสามบาท
ถูกมาก ๆ เลยนะคะ
ค่าบริการฮะถูกกว่ารถเมล์เมืองกรุงฮะ
ค่ะ
สามบาทถึงห้าบาท
โอ้โฮดูน้อง ๆ ดีใจ
เออนะถ้านั่งเฉพาะตอนเช้าคิดสามบาทนั่งไปกลับเช้าเย็นคิดห้าบาท
ค่ะ
รายได้เดือนหนึ่งเขาบอก หกพัน ผ่อนค่ารถ สี่พัน ค่าน้ำมันสัก พันสอง พันห้าร้อย เหลืออยู่ประมาณสักแปดร้อยหรือพันหนึ่งก็เก็บไว้เป็นเงินกองกลางไว้พัฒนาโรงเรียน
อืม
แล้วโชเฟอร์ก็ไม่ต้องจ้าง
ค่ะ
เพราะว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยมีครูแปดคนเวียนกันขับฮะ
อ๋อ
ถามว่า แล้วครูผู้หญิงจะขับได้ไหมเขาบอกไม่เป็นไรครูผู้หญิงเนี่ยเอาสามีมาช่วยขับ
อ๋อ
นี่ นี่ฮะเขาบอกเป็นโครงการที่น่าภาคภูมิใจมากคุณครูบอกว่านอกจากที่จะได้ช่วยนักเรียนแล้วเนี่ยคุณครูก็ถือโอกาสไปเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วย
ค่ะ อืมติดรถไปด้วยนะคะ
ใช่ไหม อ่าครูขับเสร็จไปส่งปั๊บไปเจอพ่อแม่ก็ได้พูดได้คุยกัน
ค่ะ
อ่านี่
เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วน้อง ๆ ก็ดูสนุกสนาน คือนั่งรถไปโรงเรียนด้วยกัน
ใช่
กลับด้วยกัน พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเรื่องการบ้าน
ใช่ไหม เออ
อะไรอย่างงั้นนะคะ
ใช่ไหมแล้วครูก็ที่บอกมีเวรขับเวียนกันไป
สมัยดิฉันเรียน ดิฉันก็ชอบมากเลยค่ะ นั่งรถโรงเรียน
เออ
จะได้มีเพื่อน ๆด้วยทำให้อยากไปโรงเรียน
ใช่ไหมนั่งคุยไป นั่งคุยไปตลอดทาง
ค่ะ